โอ้โห ซื้อ 1 แถมอีก 6 แถมอีก 6 แถมอีก 6 ฟังไม่ผิดครับ รับไปเลยกับของแถม 6 รายการ กับแท็บเล็ตราคาชิวที่ให้ฟังก์ชันมาสุดคุ้ม เล่นเกมแถมแท็บเล็ตได้สบายๆ ใช้งานได้ 2 จอ สามารถทำงานได้และฟังเพลงได้พร้อมกันไปเลย จอ LCD ใหญ่สะใจ สัมผัสลื่นไหลไม่มีสะดุด พร้อมประกัน 2 ปีเต็มจากศูนย์ไทย กับ Axon Evolution 3 จุดเด่นของแท็บเล็ตตัวนี้ใช้งานได้ 2 จอในเวลาเดียวกัน อีกจอหนึ่งฟังเพลง อีกจอหนึ่งพิมพ์งาน ก็ทำได้สบายๆเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้น ราคาเท่านี้ยังสามารถต่อสาย OTG จะต่อเมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ทำได้ง่ายๆ เหมือนใช้โน้ตบุ๊ก และเรื่องของสเปคก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง
ให้เธอรักฉันคนเดียว
Axon Evolution 3ดีไซน์สวยมาก ฝาหลังงามๆเป็นเมทัลลิกระยิบระยับดูดีมีระดับ พร้อมขนาดหน้าจอ 8.0 นิ้ว มีให้เลือกถึง 4 สี หรูหรา น่าใช้มาก ดีไซน์กล้องหลัง 3 กล้อง มาพร้อม LED แฟลชให้สว่างทุกที่ทุกเวลา ส่วนด้านจอภาพเป็น LCD IPS 8.0 นิ้ว คมชัดเสมือนจริง ทัชสกรีนก็ลื่นไหล แบตเตอรี่ก็ทนทาน ดู YouTube ก็คมชัดยาวนานจบเรื่อง หรือจะเล่นเกมกี่แมตช์ก็ไม่มีสะดุด จะไลฟ์สไตล์โซเชียล เกม แอปธนาคาร แอปเป่าตังก็รองรับได้ทั้งหมด จะแอปไหนๆก็ใช้งานได้สบายๆ และยิ่งไปกว่านั้น ให้สายชาร์จ Type C คุณสมบัติชาร์จไว ใช้งานได้นาน ต้องจัดแล้วครับ รวมจบไว้ในที่เดียว ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ราคาสบายกระเป๋าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ จากราคาปกติตัวหนึ่ง 3,990 บาท วันนี้ไม่ขาย จัดเป็นราคาเบาๆ ราคาแค่ 2,790 บาท มาพร้อม gift set อีก 7 อย่าง เอาไปเลยทั้งหมดนี้ไม่บวกเพิ่ม แท็บเล็ตมือหนึ่งไม่แกะกล่อง หากสินค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายใน 7 วัน รับประกัน 2 ปีเต็ม พร้อมบริการหลังการขาย เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สนใจรีบสั่งเลย